เมื่อวานนี้เนี่ยมีโครงการ นะพัฒนาเกาะสีชัง นะซึ่ง ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าเมื่อวานครับ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล นะท่านราชเลขานุการในพระองค์ และเมื่อวานนี้มทหนึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณอันสิทธิ์นะก็ร่วมคณะราชเลขานุการในพระองค์ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีครับ นะพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเนี่ยเปิดเผยว่า โครงการต่างๆ นะรวมไปถึงการประชุมที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือ จากพื้นที่หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานสอดคล้องกับพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มุ่งเน้นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่ครับ สำรวจรอบเกาะก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลายด้านครับ นะแล้วก็จะต้องพัฒนาต่อไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภคการกักเก็บน้ำอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการป้องกันปัญหา อุบัติเหตุการพัฒนาสนามฮอให้ได้มาตรฐานอย่างนี้เป็นต้นเมื่อวานนี้ นะเกาะสีชังฮะ นะในพื้นที่ก็ เทศมนตรีเทศบาลเกาะสีชัง นะนายกเทศมนตรีฮะ นะก็น้อมนะนำเอาพระบรมราโชบายมายกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เมื่อวานนี้มทหนึ่งก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะแล้วหลังจากลงพื้นที่ไปก็ นั่งเครื่องบินกลับมาร่วมประชุมครม.
ค่ะ
นะนี่เป็นการทำงานของหน่วยงานนะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะ